นี่เหรอ
น้อง
ใช่
ได้ยินปะได้ยินนะได้ยินของไอ้ตั้มยัง
ไอ้ยี่สิบสองพี่
ได้ยินนะได้ยิน
ว่าจะไล่แจก
ไอ้ยี่สิบสองพี่
ได้ยินนะได้ยิน
ว่าจะไล่แจก
โอเค
ตัดไว้
ว่าจะไล่แจก
เรื่องกันนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เอดีสิบห้าพี่ เกาะไม่มีเลย
เลขเลข
ยี่สิบสองพี่
เจ็บเจ็บ
เอาโอเคมาช่วยเอาทำช่วยทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เออเหรอครับใช่ใช่เพนนะครับ
เพนเพนมีครับเพนเพนมีแล้วไม่เป็นไรเพนมี
เดี๋ยวแล้ว
เพนมีสามร้อย
มันค้างเหรอ ไม่เอาหรอกมันเฮ้ยกูค้างอะไรเนี่ย
เขาอยู่ไหนวะตอนเนี้ย
อยากโดนปลาดุกไหวเฮียปลาดุกอยู่ไหนวะ
ปีที่แล้วผมเป็นหนองในเทียม
เฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ย
เฮ้ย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 ใครหลุด
หลุดเฉย
สติหลุดเลย
เฮ้ยหลุดเฉยเลย
รั่วแล้วรั่วแล้วเฮีย
แค้นแค้นอะเห็นละ
เอ้ยอันนี้เอาเอาไปหนึ่งธงหรือเปล่าเนี่ย
ห้าแปดหก
เฮ้ยอยู่ดีหลุดเฉย ฮัลโหลนาย
ฟังนะน้องๆใครพูดไม่เป็นอะเงียบโอเคไหมเดี๋ยวให้คนพูดเป็นพูดกับกูไม่งั้นจะหาเข้าใจไหมนะครับ
ใครแก
พูดเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวกูโยนให้
มึงให้ข้าเหมาพูดก่อนนะ
ไม่ใช่พูดแต่อะไรโง่ๆเดี๋ยวกูพูดเอง
แกงโป
นี่ไข่ขาย
เตือนน้องหน่อยนะตั้ม ฮัลโหลน้อง
น้องมันยังน้องมันยังเด็กครับ
โอเคโอเคโอเคถือว่าให้ไปได้
ฮัลโหล
ไอพี่ตั้มไอพี่เทียวมันหมายถึง pro player
กาเซียเซตไหนก็มีกูเว้ยกาเซียเซตไหนก็มีกูเว้ย
pro player ก็มันเก่งอ่ะ
เสียดาย STAR TOWN ไม่มีกาเซียสว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันค้างยังวะ
ต้นสังกัดก็มีกูเว้ยต้นสังกัดกาเซียสก็กูอะไรก็กู
เสียชื่อทำเสียชื่อ ชื่อว่อนเลย
โถ่เอ้ยไอสติไอตัวไหนสติหลุดวะไอตัวไหนสติหลุดวะเมื่อกี้
ไอเปิดเพลงอะไร
สติหลุดอ่ะ
ปิดเพลงนี้ใครเปิด
กูปาไข่แตกเลยนะ
ไม่สรุปเรามีเรื่องกับ SMD หรือว่าโค้ดวะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยลิ้นพันเหรอลิ้นพันเหรอ
แทนยังไง
ต้นสังกัดไปไหนแล้ววะตอนนี้
ต้นสังกัดสั่งอยู่
เฮ้ยสามร้อยเอ็มจากไหนเนี่ย
สามร้อยเอ็ม
สามร้อยเอ็มจากไหน
ติดตามจันเลยเหรอติดตามจันเลยเหรอน้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้องแรงไป
ตามจันเลยไอ้เหี้ยที่ไหนอะที่ไหนสามร้อยเอ็ม
ตัวไหนพูดนะตัวไหนพูดเนี่ย
แรงไปน้องเดี๋ยวโดนปลาดุกกัดนะ
ที่ไหนสามร้อยเอ็ม
โดนปลาดุกไม่เอาไม่เอาน้อง
มาเอดีสิบสองพี่ เลขสอง
คนเล่นก็ไม่ใช่มึงนะแต่ร้อนอะไรเนี่ย
สามร้อยเอ็มที่ไหนอะที่ไหนสามร้อยเอ็มวะ
อุ้ยไอตัวไหนพูดเนี่ยฮัลโหล
ที่นู่นกูโดนสามร้อยเอ็มแต่ที่นี่มึงโดนกูสามศูนย์นะไอ้เหี้ย
จริงครับ
เยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยชอบชอบเสียงเรื่องชาวบ้านนะชอบเรื่องชอบชอบเสียงนะชอบเสียงเรื่องชาวบ้านนะ
มีใครเบอร์ศูนย์บ้างมีใครเบอร์ศูนย์บ้าง
ช่วยกันหัวหน่อยช่วยกัน
มีใครเบอร์ศูนย์บ้าง
ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สาม
ไม่ไม่ตอนไม่ดีสามร้อยเอ็มที่ไหนอะสามร้อยเอ็มที่ไหนอะหนู
อย่าสั่น
ช่วยกันหัวหน่อยพี่ใหญ่โดนช่วยกัน
เฮ้ยปลาดุกดิ้นเหรอปลาดุกดิ้นเหรอปลาดุกดิ้นเหรอ โหลเอาโคนเปล่าเอาโคนเปล่าตัวจะได้ไหลง่ายๆโหลเอาโคนเปล่าชอบอยู่กับโคนนี่เหรอ
แล้วที่ไหนล่ะแล้วที่ไหนแล้วที่ไหนอะแล้วที่ไหนเป็นไรเป็นไรอะแล้วที่ไหนอะไม่แล้วที่ไหนอะเราเป็นไรอะแล้วเป็นไรแล้วเป็นไรแล้วเป็นไรเออแล้วที่ไหนแล้วเป็นไรอะ
หลุดดอหลุดดอ
เป็นไรเป็นไร สามศูนย์แต่แต่ชนะแต่ชนะชิวชิวชิวสามศูนย์แต่ชนะชิวชิว
สามศูนย์อยากเล่น story ให้จบแต่ทำไมเล่นไม่จบว่าโดนอะไรนะโดนอะไร
ไอ้สัตว์
ตัวลิ้นห้อยเปล่าตัวลิ้นห้อยเปล่า
เอาเปล่ามึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหมจบนี่มึงกล้าต่อเปล่า
ต่ออยู่แล้วต่ออยู่แล้ว
อย่าดีแต่ปากอย่าดีแต่ปากนะพวกมึงอย่าดีแต่ปากนะ
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
ไม่ก็พวกมึงกลัวไงกลัวเหรอกลัวเหรอโหลกลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเปล่า เราเราก็ไม่เคยตีกันนะโกนก็ไม่เคยตีกับ DMH นะแต่ไม่กล้าโอ้ โห โกนก็ไม่เคยตีกับ DMH แต่โกนไม่กล้าโถ่เอ้ย
ปล่อยปล่อยพูดเลยก็ได้ พี่เกียจเถียงละ มามานี่มามารวมนี่มาพอพอพอมานี่มา มานี่มาใครใครเสร็จแล้วมานี่ก่อนมาตรงไอ้เขาเรียกว่าอะไรกระจก พอพอแล้วพอแล้วจินบุ๊กพอ พอแล้ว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  มันเสียงมันเริ่มมันเริ่มเสียงดังคุยไม่รู้เรื่องแล้วพอพอพอ
ไม่ได้หรอวะ คิดเยอะไปไม่เป็นไรหรอก
อยากเด่นเออเอ้ยได้ยินพี่ปะเนี่ยได้ยินพี่ปะเนี่ยได้ยินกูปะเนี่ยโหลมึงได้ยินเสียงกูไหม
ไปเรียกอะไรเดี๋ยวไปเรียก
ได้ยินเสียงกูไหมพอแล้วปล่อยเลย
นักเลงเสียงเด็กมึงไปไหน
ไอ้กูแค้นอะไรเนี่ย
ที่ไหนสามร้อยมากูแตกตอนไหนยังกูแตกตอนไหนสามร้อย
นักเลงเสียงเด็กมึงไปไหนพี่บุ๊คพี่บุ๊คพี่บุ๊คไปไหนนักเลงเสียงเด็กไปไหน พี่บุ๊คพี่บุ๊คไข่ฟรีมีให้ไข่ฟรีมีให้เอาไหมไข่ฟรีมีให้เอาเปล่า
สามร้อยเอ็มที่ไหนวะ
เอฟซีเหรอเอฟซีเหรอสามร้อยเอ็มมาจากไหนอะสามร้อยเอ็มมาจากไหน
อยู่ดิ มึงแทงมันไปดิมึงแทงแม่งดิโกดอะมึงแทงโกดเลยมึงแทงเอ้ยมึงแทงโกดมึงแทงโกดไปเลยกูสั่งว่าให้มึงแทงโกดมึงแทงมันไปเลยเฮี้ยเลี่ยมแทงไปเลยมึงดิ้นกูไหมแทงมันดิมึงแทงแม่งเลยมึงแทงไปเลยมึงแทงมันเลยเออมึงอยู่อะแทงดิเออแทงไปเลยหวยอะไรแทงเลยมึงแทงเป็นเฮี้ย แทงเลยมึงแทงเลย หวยอะไรไม่ต้องแทงเอ็มดี
ไอ้เชี่ยบ้าครับเป็นไรมึงเป็นไรมึง
หวยอะไรเอาเลยหวยอะไรหวยอะไร หวยอะไรด่าแล้วนะดิด่าด่ามันดิจินเอาดิเอาเลยด่าเลยด่าเลยด่าเลยเอาไปดิเอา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 ดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิด่าเลยน้องด่าเลยพี่
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยต้นลิงลอยควายเหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกตัวตายแถวไอ้เหี้ยควายมึงมึงจะทำกี่ชาติก็ไม่ก็ไม่สูงเท่ากู
อะไรอะไร
ไอ้เหี้ยตัวนี้ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์สันดานออกไอ้ควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอาวุธทุกชิ้นอ่ะอาวุธอาวุธทุกชิ้นอ่ะไอ้เหี้ยมึงขอใครเข้ามาบ้างอาวุธทุกชิ้นของมึงอ่ะ
เจนเก่ามึงก็โดนกูตีแตกไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงจำได้เหรอไอ้สัตว์
เหี้ยปล่อยแม่
ร้อนดิมึงร้อนดิ มึงร้อนดิ
ตัวขยะไอ้ควาย
เออแค่นั้นแหละปล่อยแม่งเลย
ไอ้สัตว์จะทำกี่ชาติก็ไม่เที่ยวก็ไม่เที่ยวเท่ากูไอ้เหี้ยเพราะว่าพวกมึงกับปลายแถวไอ้เหี้ยชนบทไอ้สัตว์กูไอ้เหี้ยชั้นต่ำ
ฮัลโหลโดนโดนเปลี่ยนชื่อแก๊ง
ไอ้มามามากูขอพูดมานี่ไม่นี่พอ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  น้อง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 หยุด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  เฮ้ย น้องครับฟังพี่หน่อยฟังพี่หน่อยแป๊บนึงเยี่ยมแป๊บนึงเออ คือโกถ้าโกอยากเล่นเนี่ยคือเอางี้เมื่อกี้โกอะพูดเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องอยากรัก SMD กูถามจริงแล้วมึงรักมึงมึงรักเขามากมึงไม่ไปอยู่เขาอะฮะพี่มึงอะเนี่ยพี่มึงอยู่ตรงนี้มึงมึงไม่กลับไปอยู่เขา
ไอ้เหี้ยตอนไป
เออแล้วไม่ไม่ไปอยู่ด้วยกันอะ
ตอนไปไป
ฮัลโหลเจ๊เก่ายังโดนกูตีแตกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่อยู่ด้วยกันอะ
กูตีแตกเลย
ไปไปไป
ปล่อยขอปล่อยนะไปไกลไป
เฮ้ยมึงต่อยได้ไงเฮ้ย
ต่อยได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไป เออ แล้วแหละ
โอ้ยโดน
ไอ้
มึง
ฟังกูนะ
มึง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 ฟังกูนะมึงฟังกูนะที่ที่ที่มึงที่มึงทิ้งพี่ไปกับว่าพี่หมดประโยชน์ต่อพวกมึงแล้วไงมึงเลยไปหาผลประโยชน์ใหม่ๆเหี้ยควายควายพวกมึงมันก็ทำได้แค่หวังผลประโยชน์ไปวันไหนเหี้ยโง่ไอ้สัตว์ก็เหี้ยฟ้าไม่มีประโยชน์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาเลนเจมกองยังโดนกูตีแตกอยู่เลย
ไอ้เหี้ยสกอร์ไข่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขยะไม่มีประโยชน์ต่อมึงไม่ได้
กูตีแตกเลยไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ย
ไข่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 
ไข่ไข่เหี้ยขยะประโยชน์ต่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ควายก็ไอ้เหี้ยขยะต่อประโยชน์ต่อมึงมึงก็เลยไปเรียน
แค่ตอนสองทุ่มแค่ตอนตอนสองทุ่มแต่เสือกเข้ามาตอนสี่ทุ่มเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ย มึงยังโดนกูตีแตกอยู่เลยไอ้สัตว์
อันนี้ใครอ่ะคนดูที่ด่าอยู่อ่ะ คือใครอ่ะที่ด่าอยู่แพ้กูตอนสองทุ่มโดนตีแตกอันนี้คือใครอ่ะ อันนี้คือใครเหรอแฟนพี่จำเสียงไม่ได้วะ
ข้องใจเดียมาข้องใจเดียมา
กาก้าฮิโรชิอ๋อ
อยากอยากเอาหน้าเหรออยากเอาหน้าเหรอมึง เออ
อ๋อกาก้า
ไม่ไม่มึงยังกูยังไม่ได้สั่งเลยมึงจะไปไหนมึงจะสั่งมันไปไหน อยู่นี่กูสั่งอยู่นี่ไม่ต้องไม่ต้องไปไหนอยู่เนี่ยแหละมึงแจกของให้เสร็จมึงเรียกครบพอยัง ครบหรือยังเออไม่ต้องเอาไปไหน มึงมาปิดตัวชุบดิ
ไอ้ควายตอนมีตอรี่ไม่กล้าเข้ามาเล่น
อุ้ย
ไปเปลี่ยนชุดไปทำตัวให้เรียบร้อยแล้วมารวมที่นี่เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆ อย่า
มารวมมาเลยมารวมมาเลยถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยมารวมมาเลยควายเหมือนกลัวไอ้เหี้ยเหมือนกลัวไอ้สัสกลัวเปล่า
ไม่บัมไม่บัมนะครับพี่ชาย
ส่วนไอ้เหี้ยปลาแถวนี่นะไอ้สัตว์ประโยชน์ก็โจทย์กันไอ้เหี้ยควาย
ไปไหนอ่ะขออีกหน่อยอยู่ข้างบนว่าไงนะ
ควายไม่มีที่ไม่พี่ไม่มีให้เลียเลยไปเลียตัวอื่นไอ้เหี้ยควายเลีย เหี้ยควาย
อร่อยน้อง โอ้นายเขามาเอาคนโอ้นายแทงหมดเลยเนาะ ยอดเลยอ่ะ
แทงจะเล่นเป็น story ไอ้เหี้ย
ร้องร้องเลย
ลุมเลยเปล่าลุมเลยเปล่า
เฮ้ยมันมันกระตุกจังวะไอ้เฮ้ย
ตามมึงไปไกลตีดิไอ้ขี้แพ้ไม่เคยชนะกูเหี้ยโง่
ร้องดิร้องดิไอ้ไอ้ตำรวจ
เฮ้ยมันไม่เอากลับมึงมึงแทงแทงมันดิมันไม่ตำรวจไม่เอากลับมึงเอาตัวที่มันแทงดิไอ้ตัวที่มันอยู่อ่ะไอ้เด็กตั้มมึงเอามันดิมึงฆ่ามันไปให้หมดดิ
ร้องจุงอะไรมึงร้องดิ เป็นแบบกูเป็นไม่ได้เนาะทีเยอะ
นั่งน้ำลายยืดให้น้องจุงจมูกนั่งน้ำลายยืดให้น้องจุงจมูก
เอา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 ร้องดิเอา
เขาแทงเราในสภา หนีเลยหนีออกไปเลย
พี่พี่พี่เชนพี่
สภาพเรียกตัวเองว่าโกดดีที่สุดตลอดกาลมโนกันเองทั้งนั้นสภาพใคร
เออน้องป่ะเฮียดูเพลินเลย เออไม่ร้อย โหเดือดว่ะเดือดว่ะเดือดว่ะ
กำลังขึ้นไปอยู่ครับ
เดือดว่ะ เดือดจัด แต่ตอนนี้กูไม่มีปัญหาเว้ย
มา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 เล้าแล้วก็มาต่อยผม
ไปสภาหมดเลยสภาหมดเลยสภาหมดเลย
แล้วก็มามาล้ออุ้มมาแทงอะไรเนี่ยผม ขอบคุณนะนโมที่ชุบผมขอบคุณนะครับ ผมยังงงอยู่เลยมาแทงผมเฉยเลย story ยังไม่เปิดเลย
เรียกสามแก๊งเลย
โอ้โห
ชั้นสามลงเลยสาม
สวย
อุ้มกันหน่อย
สวย
ปล่อยให้มันเป็นไปตาม story ครับมันยังไม่ต้องรีบร้อนตัวผมยังไม่ร้อนอะไรเลยใจเย็น
ไม่มันเป็นมันเป็นสไตล์ของไดบนเฮดเว้ยที่แบบแรกๆก็โดนแบบนี้แหละคนดูเดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวหลังๆมันก็ลั่นเองอ่ะ
โอเคไหมครับโอเคนะ
เหมือนเดิม
โอเค ครับ อ่ะเหมือนเดิมโปรโมท Discord นะครับสำหรับใครที่ อยากติดตามอยากเข้า Discord ของ Diamond Head นะครับก็ในคอมเมนต์เลยครับเข้ามากันได้นะครับ ชิวๆชิวๆไม่เป็นไรคิดเยอะครับ
ที่ที่ที่ละหนึ่งก็ได้ตัวเองมาช่วยกัน
ลั่นอยู่นะเดี๋ยวรอไปถึงสภาแล้วค่อยนี่แล้วกัน